อ้ยยงไอ้เคยไปส่งผมอยู League ่น <t art ic> ้าตอนนี้เอ้าไงขึ้นหน้าปีนี่เนาะมันจ่เปัญญานมันงเนี่ยครับมันมุ่งมั่งบ่จอบครับบักจอบครับนั่นแขวะเล็บติ่มเนี่ยเรียกตัวจับจองบเลยครับพี่น้องครับมือนี่นั่งพอบีทันคิดตังอยู่แล้วครับ บอาอ้อนปาภาษาโอ้ยกูยอมมีดีหากมาจีบปัญญาหนูหุ่นไปบอกกับปัญญาเลยว่าอย่ามาจีบเอื่อยโตไผ่โตมันนี่เลยนู่นนักมึงแบบปูบ่าวภาษาได้ปัญญาอยู่กังหัอยู่อยู่ปุ๊กอ้างอยู่นี่ไม่บอกมือนี่มือหนาก็ต้องบอกไม่มีเรื่องสิบอก็เล่นี่ว้าวมาต้องวาวปัญญา คอยเบิงตาเจ้าก็หูแล้วว่าเจ้าิีว้ายัางเก็บไว้ในใจสะาะเฮายังเป็นเล็กน้อยอยู่หอดเวลาแล้วเ้าจังหวากันโอ้ยหุ่นหวยเด้ย่ยปัญญาอย่าบอกได้ว่ามือที่สามนะเขาเป็นมูกับปัญญาแต่ก็ผมนั่นความสำคัญยังคุ้มเครือคุ้มเครือเจ้ายัางมาเริ่มเขาอีอก่บเล่ระเท่าคนอ็คือสินะเนะท่าเนาะแงมตัวจักรครองไเนาะอีหวว ไอ้พาดว่าปัญญามันหักมิวออีหลีอยู่ป่ถามแบบนี้เนี่ยมันหึงแล้วมันหวงล่ะนี่ของของไผไผกะหักไผกะหวดง,ดงดงแดงแดงแดง,แดงมึงสิขิดหอนมันในวันที่อีเลนูมันบอย่กมึง